คือเราต้องมีความฝัน ชีวิตมีไว้เดินทาง
วันนี้เราจอดนอนบ้านพี่ตีนะคะ
ล้อหมุนไปใจล่องลอยท้องฟ้ากว้าง
รถพี่ตีคงสภาพเดิมหมดเลยที่พี่ตีบอกเนาะเพราะว่าของพี่ตีจะพิเศษกว่าคนอื่นเขานะ
ใช่เป็นไฟฟ้า
เป็นระบบไฟฟ้าเนาะ
ค่ะแต่ไม่มีขาค้ำ
เยี่ยม นี่คะดูดูนะคะพี่ตีแบบยืนสบายๆไม่ต้องใช้นิ้วก้อยไปเกี่ยว ป้าเฮียบุกบุกบ้านพี่ตีหน่อยครับ
เจ๊บุก
ไปไหมพี่
ภายในไม่มีอะไรเลยไม่แต่งเลย
มีเครื่องชงกาแฟแล้วก็มีการต้มน้ำกระบอกน้ำแก้วไวน์แก้วเบียร์
แก้วไวน์แก้วเบียร์
ใครมาหาพี่ตีชอบเอาไวน์มากินได้นะคะ นี่ครับเรามาดูนะคะผู้ชายจัดของ จวบ โอ้สวยงามนะครับ มุ้งลวดของกำนี้แบบมีคราบอย่างนี้เต็มเลยอ่ะ
อันนี้เอา ซันไลต์ชุบฟองน้ำแล้วถูออก
อืมนะครับล้อที่พี่ตีพูด
ก็เดี๋ยวพอพี่ตีหมดอายุก็เปลี่ยนให้ผมพี่
ใช่ พี่ตีถึงซื้อรถบ้านครับ
ตอนนั้นป่วย
อืม
ความดันสูงคุมไม่ได้ อัมพาตเลย แขนขาขยับไม่ได้เลย
ฮะหมายถึงพี่เจออาการนั้นไปแล้วด้วยเหรอช
ใช่เป็น่
วงนั้นยังไม่ได้ซื้อรถบ้าน
ยัง
รักษาจนผ่าตัดจนเสร็จแล้ว
ยังยังยังก่อนจะผ่าตัดไปจองก่อนผ่าตัด
นะซื้อด้วยความเครียด
ใช่เพราะกูจะเที่ยวแล้วกูจะตายแล้ว แรปเตอร์คันหนึ่งเข้าป่าเข้าเขาลึกๆนอนคนเดียวแบบอย่างนั้นมันมันเนี่ยเราชอบแบบนั้นอ่ะพอจะมาแบบนี้ก็มองอยากได้แต่เรารู้สึก เราไปไม่ถึงมัน
มันดูหรูหราไป
มันแม่งเที่ยวแบบป๋าไปว่ะมันเออมันสบายไปมันหรูไปอย่างเงี้ย
เออเออมันหรูหรา เออ
แต่พอจะตายขึ้นมากูต้องหรูแล้วล่ะ กูต้องใช้แรงน้อยหน่อยแล้วก็จริงๆพี่เป็นคันแรก
เอา
อ่ะ
ที่ผลิต
อืม
หนึ่งสองนะ วี หนึ่ง วี สองเนี่ยคือเป็นรถที่ผลิตไปแล้วเป็นคล้ายๆ demo รถโชว์
คือเราต้องมีความฝัน